ด้วยว่ะ หนูป้ายหนูชิม
ทำ
แล้วบอกว่าเค็มไม่เค็ม
ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ น้ำขมิ้นผสมกะทิครับ ลงเหลือง แล้วเรามาจะคลุกเคล้ากับ ข้าว เหนียวที่เรานึ่งไว้คนให้เข้ากันมันก็จะออกเหลืองๆนี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วง ใส่กะทิให้มันกลมกล่อม ใส่เกลือเล็กน้อย คือน้ำ กะทิเนี่ยกะทิน้ำตาลต้องการมันขนาดไหน ต้องการมันเยอะใส่เยอะ อันนี้คือ
เอาแม่เนื้อออกเบิด
มะม่วงน้ำดอกไม้ ที่จะ
มันต้องปอกมะม่วงดิบนะ
ใส่ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงดิบมันจะบอกได้ อะไร
มันต้องปอกมะม่วง
ทำไมหนูไม่กินไอ้กาแฟแล้วตาค้างได้เย็นนี้นอนไม่ได้เด้อ
โอ้บ่เลี้ยงครับ เอาตักข้าวเหนียวมาลองดูที่เดียวครับ
บอกผิดทางมาเมื่อกี้
เอาใส่จานนี้
เมื่อกี้ตั้งแต่เราปอกผิดทาง
ใส่นี่เลยเอาใส่จานนี้ก็ได้ เอาโอ้ตักใส่จานเห็นไหม ตักเลย นี่ครับพี่ ใส่เลยนะ เดี๋ยวตักใส่จานนะครับ ตอนนี้หลังจากคนได้ที่นะครับเราก็จะใส่จานครับ คนตักไม่ใช่ธรรมดาครับนี่เด็กมข.เลยครับนี่
แม่ปอกไปแล้วแต่ไม่ได้กินเลย
หัวหน้าอูครับ เอา
แปะลูกมันแปะต้องแปะ
ปาดแล้วแปะให้หน่อยสิดูซิว่าหน้าตา ข้าวเหนียวมะม่วงจะเป็นยังไงครับ
อันนี้หลบก่อนนิดนึง รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย มันแล้วก่อน รีวิวหน่อย
นี่ แล้วก็แปะหน้ามันเลยนะครับ
รีวิวหน่อยนะคะ
นี่แม่น้อยจ๋าแบบนี้นะลูกจ๋า
ข้าวเหนียวมะม่วงครับเริ่มเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
รีวิว คุณครูนี้มา
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยค่ะ เชิญรับประทานได้เลยค่ะ
ต้องชิมก่อนน้ำลายยืดก่อนนะยายนะ
อะไรอยู่
ถ้าน้ำลายยืดถึงจะเชื่อว่ามันอร่อย
เช็ดน้ำลายก่อน
นี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับเดี๋ยวจะให้กิน
เด้ลูก
คนที่ชิมจะเป็นคนหน้าตาดูเป็นอาตีจะหน่อยครับ
หน้าตาตีตี
มั่งมีสีสุขแต่หน้าตาตีๆหน่อยจะได้เป็นคนชิม ว่าอร่อยหรือเปล่าอาตีใส่อีกฝั่งนั้นใส่อีกฝั่งนี้
มาเลย ออกมาเอา
อาตี
แม่น้องฟ้ามา
เอาอาตีเอาตัวนี้
รีวิวก่อนรีวิวก่อน
เอารีวิวดู อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรีวิวก่อนรีวิวก่อน
มานั่งกินเลย
นี่ครับ นี่ครับหน้าตาข้าวเหนียวมะม่วงครับ
เดี๋ยว
เอาบุ้ม
ดูหน้าตาก่อนหน้าตา นี่
เอาบวงนั่นบวงตัวหน้าใส่เลย
จะบอกมารยาท
ใส่เลย
เอาบวงใหม่เอาบวงใหม่
ชิมก่อน
ต้องคำปมๆโซ่ความว่ามันแสบบ่ อ้าวครับ
เอาบวง เป่าในเนาะ แซ่บ
รสชาติเป็นยังไง
แซ่บแห้งแซ่บเลยดิ
อ้าว
น้ำลายไหลเลย
เอาบุ้ม เอาบุ้ม มา มา คนละคำ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
ทำไมไม่กินล่ะ
มา
แม่ตั้งหู
แซ่บ มา แซ่บ
ครับผม อาจารย์กันเลย เอา
เอาแซ่บ แซ่บ แม่ แซ่บเลย แซ่บปึ้ง
รีวิวให้ครับ
เสียดาย
เข้ามาเบื้องหลัง
กว่ามันจะออกลูกปีหนึ่งนะลูกจ๋า ไม่ได้นะคะ
มะม่วงหวานหรือว่ามะม่วงเค็มคะ
มะม่วงหวานและแซ่บด้วยลูก
หวานอมเค็ม
แต่ไม่อร่อยนะ แต่แซ่บมาก
คันอมนี่สิเค็มคัก เพราะว่ากินไม่รู้
ครับผม
อันนี้ฝ่ายรีวิว นี่ ไม่อยากลงยูทูบเขาได้เนาะ มีส่วนร่วมเป็นรีวิว
ใส่ไปลูก เอาใส่ไป
นี่ครับ
อยากเป็นดาราลงยูทูบเขาบ้าง
นี่ นี่ครับ
มะม่วงอร่อย ข้าวเหนียวมะม่วงแซ่บค่ะ
นี่ครับ
ได้เป็นดาราแล้ว เป็นนางเอกตัวเด่นเขาแล้วน่ะ ได้เป็นดาราแล้ว
เอา
เอาใหม่ เอาใหม่ ให้ย่าบอกดูงามๆ เพื่อจะได้ลงยูทูบกับเขา
ไอ้หมอ โอ้ งามๆ นะแม่
เอาหมูอ้วนจ๋า
ไปจานนี้สวย
ไปเอา
กูว่ากินยูทูบ
จานใส่ไปให้ป้าเป๋นะลูกเอ้ย
แซ่บบ่สั่นตัว แซ่บเด้อ ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย โอ้ย แซ่บแท้ๆ
เดี๋ยวเราถ่าย
เอาพุ่ม คำใหญ่ๆ คำหนึ่ง คำใหญ่ๆ คำหนึ่ง ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่งแน่เด้อ
ความแซ่บ
แซ่บเด้อ
เอาแล้วนายแบบนางแบบ กินข้าวเหนียวอิ่มแล้วมาแล้วต้องกินข้าวกันแล้วเด้อ สองคน สองคนรีวิวกัน
รีวิวข้าวเหนียว
เอาพี่น้อง ข้าวเหนียวม่วงนี่ ชิมชิม นะครับมา
ข้าวเหนียวม่วงแม่ลุง
ครับครับ
กินอยู่ห้องนี้เป็นไง